สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับลุงโทนี่หน้าหมีนะครับ และอยู่กับ God Garage เป็นผู้นำเข้าสาย Carbon chain สินค้าที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับคือ Carbon chain Carbon chain นะครับสามารถใช้ได้กับรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รวมถึงรถ custom นะครับ เครื่องยนต์ขนาด 50 ซีซีถึง 1,800 ซีซี และสามารถที่จะเลือกนะครับ นี่ครับ ผู้เล่ทั้งหมดมีหลากหลายสี ให้มึงเลือก มึงอยากเล่นสีไหน มึงอยากได้สีไหน มึงสามารถที่จะเลือกเองได้ และที่สำคัญรับประกันครับ สินค้าชุดนี้นะครับ ทั้งหมดเรารับประกัน 100,000 กิโลเมตร ไม่จำกัดระยะเวลา นี่แหละครับ คือข้อดีของ Carbon chain สาย Carbon chain นำเข้าจากอเมริกา โรงงานเดียวกันกับพวก Harley Davidson เอ่ย BMW เอ่ยแล้วก็พวก Ducati ครับ พวกนี้ใช้โรงงานเดียวกันเปิดใจครับ ความปลอดภัยของเราจะมากขึ้นครับ และประสิทธิภาพการส่งกำลังบอกเลยครับ 98% ตลอดอายุการใช้งานนะครับ 98% คือตลอดอายุการใช้งาน ระหว่างการใช้งานจะ smooth มาก มึงไม่ต้องมาแบบเอ้ยตัดโซ่ล้อไปเลื่อนโน่นนี่นั่น ทุกอย่าง smooth หมด ไม่ต้องมาหยอดน้ำมันเครื่อง ไม่ต้องมาหยอดจาระบี ขามึงไม่เลอะมือมึงไม่เลอะ Carbon chain ตอบโจทย์ได้และแก้ปัญหาได้ครับ เริ่มต้น 3,000 กว่าบาทครับ จนไปถึงหลักหมื่นกว่าครับ และความปลอดภัยแม่งสูงมาก คือบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นล่ะใครรับผิดชอบครับกูบอกเลยครับ รับประกัน 100,000 กิโลเมตร ถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นเปลี่ยนใหม่ให้เลย ถ้ามึงใช้สาย Carbon chain นะกูบอกเลยนะสัตว์ไปไหนก็ตาม ถ้ามันขาดยินดี ดูแลมึงตลอด 24 ชั่วโมง แต่รับประกันได้ครับกูรับประกันได้เลยครับว่าสายนี้ทนและอึดคือบอกเลยครับมาก เปลี่ยนแนวความคิดตัวเองนิดนึงครับ อย่าเป็นคนรุ่นเก่า ลองเปิดใจ บางคนนะครับที่เคยใช้โซ่นะ อาจจะมองอย่างนี้ครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติผมมาใช้ตัวนี้ แล้วมันจะเข้ากันได้เหรอแล้วมันจะเหมาะสมเหรอ บอกเลยครับว่าเราทำการวิจัยมาแล้ว 5 ปีครับ เจ้าเดียวครับ God Garage ที่นำตัวนี้เข้ามา ถ้าสินค้าไม่ดีจริง God Garage ไม่นำเข้ามา และบอกตรงนี้เลยครับว่าสินค้าที่นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ทุกอย่างต้องมีคุณภาพ ถ้าคุณเปลี่ยนจากโซ่เป็น Carbon chain หมดห่วง หมดกังวล 1,000,000%ครับ ลองครับลองเปิดใจ และตอนนี้นะครับบอกเลยครับว่าที่บรรยายมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะฝากร้านด้วย God Garage เบอร์โทรตามนี้ครับ เบอร์ร้านตามนี้ เบอร์โทรนี้ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง อยากจะไปดูสินค้าอยากจะไปดู product ต่างๆ ด้วยตัวมึงเอง God Garage ครับ ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 5 ลองเข้าไปดูเพจ God Garage นะฮะเป็นภาษาอังกฤษนี่นะครับ ฝากร้านด้วย มึงอยากรู้รุ่นไหน มึงอยากได้ไซส์ไหนแบบไหนยังไง มึงสามารถที่จะสอบถามในเพจได้เลย และร้านไหนอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะบอกเลยครับ ติดต่อเข้ามาได้ในเพจนี้ มีวิธีการติดตั้งอยู่ในเพจลองเข้าไปดู คือกระแสดราม่าบางอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ มึงยังไม่ทันได้ใช้ของเลย ก็วิจารณ์ไปต่างๆ นานาแล้วไอ้ควาย กูบอกเลยไอ้สัตว์ถ้ามึงไม่เปิดใจ ถ้ามึงไม่ลองใช้ มึงอย่าเพิ่งวิจารณ์ มึงต้องลองใช้ดูก่อน และส่วนพวกที่ใช้โซ่อยู่แล้ว ถ้ามึงใช้โซ่แล้วมันดีอยู่แล้ว มึงก็ใช้ต่อไป ไม่ต้องมาดราม่าณเวลานี้เนี่ย หัวสมัยใหม่เขาจะใช้กัน ลองเปิดใจดูครับ Carbon chain ตอบโจทย์ได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ กูจะให้ช่างมาติดตั้งให้กู ใครจะซื้อไม่ซื้อ กูไม่รู้แต่กูจะเอา ไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวกูจะเอาใส่รถกู เปลี่ยนแนวความคิดตัวเองบ้าง ไอ้หน้าเหี้ย